สวัสดีมือใหม่หัดเทรดทุกท่านนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งจะสมัคร bitkub นะครับ แล้วก็เพิ่งจะผ่านนะครับ ใครอยากจะลองเทรดพวกคริปโตนะครับ ก็ลองมาสมัคร bitkub นะครับ เพราะว่าเขาเป็นเออของคนไทยนะครับ เขามีตัวตนนะครับ อันนี้ก็ไว้ใจได้นะครับ แต่ว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการเติมเงินนะครับ เติมเงินเพราะว่าผมอ่ะเพิ่งจะมั่วเติมเมื่อวานเพิ่งจะเป็นนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวทำคลิปไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไป search ดูไม่ค่อยมีครับ ที่พูดรู้เรื่องอ่ะมีแต่ไม่รู้เรื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับ เปิด bitkub เลยครับอ่ะสำหรับมือใหม่นะครับ ใครเป็นแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเพิ่งเป็นนะครับ ผมเพิ่งเป็นอ่ะทีนี้ครับเรามาที่คำสั่งฝากนะครับ ฝากอันนี้นะครับอ่าใครที่สมัครแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็แค่กรอกกรอกกรอกข้อมูลนะครับ ที่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็ส่งไปเขาเขาก็จะเรียกเอกสารตรวจสอบนะครับ พวกบัตรประชาชนสำเนาอะไรก็ส่งให้เขาไปนะครับ เพราะว่าเราต้องยืนยันตัวตนนะครับ ว่ามีตัวตนหรือเปล่าอ่ะประมาณนี้ กดฝากเลยครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆ พอยืนยันตัวตนเสร็จเพื่อนๆต้องมันจะมีให้ add บัญชีธนาคารก่อน เพื่อนๆก็ add เข้าไปนะครับ แล้วเขาตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะส่งอีเมลมาว่า เออ ผ่านแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเติมเงินแบบนี้ได้ก็จะมีหน้าอันนี้ขึ้นมานะครับอ่ะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ครับ Mobile Application คิว อาร์ Code ก็คือขอโค้ดนะครับ ขอ คิว อาร์ Code ของเขานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็กรอกจำนวนไปเดี๋ยวผมเติมให้ดูจริงๆเลย ผมจะเติม ห้าร้อย นะครับ แล้วก็อันเนี้ยอ่านนะครับ เขาบอกให้อ่านก็อ่าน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 ไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กทุกอันเลยนะครับ ทีนี้ก็กดตรงนี้ครับ ยืนยันการฝากนะครับ ปุ๊บ รอแป๊บนะครับ ยืนยัน ห้าร้อย บาทใช่ไหม แม่แล้วกด yes นะครับ เขาก็จะประมวล คิว อาร์ Code ให้เรานะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แต่ว่า iPhone ของผมกดแล้วมันแฮงก์ครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เป็นที่ผมคนเดียวหรือว่าเป็นที่คนอื่นเป็นหรือเปล่าครับ ถ้าเป็นยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ มันกดแล้วมันแฮงก์ครับ มันเด้งออกนะครับ อ่า bitkub ลองลองดูนะครับว่าเก็บเกี่ยวกับระบบหรือเกี่ยวที่ผมคนเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อนะครับ นี่จะเป็นชื่อนะครับ อ่า เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆกดไปเลยครับ ถ้ามันดาวน์โหลดได้ ก็จะเด้งเข้าไปอยู่ในอัลบั้มนะครับ แต่ถ้ามันแฮงก์แบบผมเพื่อนๆก็ใช้วิธีคลาสสิกครับ แคปหน้าจอครับ นะครับ ได้แล้ว อ่ะ ใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า งดฝากช่วงห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เอ้ย เที่ยงคืนสิบนาทีนะครับ ก็จะมีชื่อเรานะครับ มีชื่อเราแล้วก็จำนวนเงินนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่ะ ตามนั้นนะครับ ห้าร้อย ก็จะมีสลิปบอกหมดอายุวันไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ อ่ะ ผมไม่ต้องกดดาวน์โหลด เพราะว่ามันกดไม่ได้ ทีนี้เพื่อนๆก็ เติมโดยการเข้าไปที่แอปของธนาคารครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อ่ะ ไม่งงเนาะ ก็แค่นั้นแหละ สแกน คิว อาร์ Code มันก็ติดเลยครับ พอติดแล้วมันก็จะเด้งเข้าระบบเลยนะครับ โคตรง่ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเติมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมเติมนะครับ ผ่านแอปธนาคารเรียบร้อยนะครับ แอปธนาคารเพื่อนๆก็ต้องเติมเป็นนะเนาะ เติมแบบสแกน คิว อาร์ Code นะครับ พอสแกนเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเด้งมาเลยครับ แบบนี้ก็กดกลับเข้าไปนะครับ ไปหน้าแรกครับ ทีนี้ไปดูยอดนะครับ ไปดูที่กระเป๋านะครับ คำว่า wallet นะครับ เห็นไหมมาแล้วครับ หนึ่งพัน บาท ผมฝาก ห้าร้อย นะครับ ก่อนหน้าผมมีอยู่ ห้าร้อย ก็จะเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ พอดีนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ใครที่อยากสมัครก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ มันเป็น Affiliate ครับ เหมือนจะได้ค่าขนมหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อ่ะ ถ้าอยากให้ผมได้ก็นั่นแหละ ติ๊กๆ ใต้คลิปแล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ